คุณยายสวยมากเลยค่ะเลยเหรอคะขอบคุณนะคะจริงเหรอมากด้วยเหรอ <laughs> ภูมิใจขอบคุณนะคะ <chuckles> ขอบคุณจากใจ <chuckles> ก็คุณยาย14นี่ <chuckles> 15ยกยกเปรียบดังนกน้อยเริ่มหัดบิน <chuckles> 15ยกยก <chuckles> ระวังลมแล่ลิ้นใครได้บินก็บินตกฟลู ยังอ่อนวัยแท้เพศอ่อนแอนะแม่คุณหนู อีกหน่อยดาวลอยหมดหรูคงน่าดูผู้ชายไม่มอง แม่กลีบสุดาคุณยายจะร้องเพลง15หยกหยกให้ฟัง แม่กลีบสุดาแก่นใจจ้าแก้วตาแก้วใจ สวยเอ่ยคนบ้านไกลจงเก็บใจไว้คอยคู่ครอง เลือกอย่างพี่นี้ก็ไม่ดีนักหรอกนะน้องแต่ถ้าหากเธอจะจับจองเป็นคู่ครองแล้วคงสบาย <laughs> 15ยกยกเปรียบดังนกน้อยเริ่มหัดบิน <laughs> คุณยายคุณยายคุณยายอยากจะกลับไปเป็น15อีกอ่ะ <laughs> คงจะมีคนมาชอบคุณยายเยอะเลยคุณยายจะได้เลือก <laughs> วันนี้คุณยายไม่มีโอกาสเลือกละ <laughs> รถด่วนเที่ยวสุดท้ายหมดละ <laughs> ระวังลมแล่ลิ้นใครได้กินก็บินตกรู ยังอ่อนไว้แท้เพศอ่อนแอของแม่คุณหนู อีกหน่อยดาวลอยหมดหรูคงน่าดูผู้ชายไม่มอง แม่กีบสุดาแก่นใจจ้าแก้วตาแก้วใจ สวยเอ่ยคนบ้านไกลคงเก็บใจไว้คอยคู่ครอง เลือกอย่างพี่นี้ก็ไม่เลือกอย่างยายนี้ก็ไม่ดีนักหรอกล้านลานหากถ้าหาก <laughs> เธอจะจำจองเป็นคู่ครองแล้วคงสบาย แล้วคงสบาย <laughs> คุณยายร้องเพลงให้ฟัง <laughs> ครวญครวญ <laughs> เนี่ยเพราะอะไรคะขอบคุณนะคะ <laughs> เพลงแบบสนุกสนุกน่ะ <laughs> เพลงสมัยก่อนของคุณอะไรนะที่เจ้าของเจ้าต้นตำรับเลยของคุณชายเมืองสิงห์ แต่ว่ามีคุณยอดรักหลายๆคนเอามาร้องอ่ะ <laughs> เลือกอย่างพี่นี้ก็ไม่ดีนักหรอกนะน้องแต่ถ้าหากเธอจะจับจองเป็นคู่ครองแล้วคงสบาย <laughs> แล้วคงสบาย <laughs> ขอบคุณนะคะ เข้ามาคุยกันมาคอมเมนต์กัน ชอบค่ะ ชอบ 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 ชอบให้มีแบบคอมเมนต์น่ะ <chuckles> คุณยายจะได้ตอบ บางทีคุณยายก็ไม่มีเรื่องคุย <laughs> ถ้ามีใครคอมเมนต์มาคุณยายจะได้ตอบ คอมเมนต์มาเลยนะคะ เยอะๆเลยค่ะ ถามอับดุลเลย ถามอะไรตอบได้ ได้ รู้ไหม รู้ <laughs> รู้ทุกเรื่องอะ <laughs> ยกเว้นเรื่องของยาย <laughs> เรื่องของ <laughs> การบ้านการเมืองก็ถามได้นะ <laughs> กูรู กูรู <laughs> แต่ว่าเขาบอกว่าห้ามคุยเรื่องการบ้านการเมืองคุยแล้วจะทะเลาะกันน่ะ <laughs> ถ้าอยู่คนละพรรค <laughs> ระวังยุงกัดนะครับ ทำไมคะ ทำไมต้องยุงกัดด้วยล่ะคะ <laughs> ไม่กลัว <laughs> นึกว่าระวังยุงบินเข้าปาก <laughs> ยุงกัดเหรอ กำลังจะคิดเลยว่าจะพิมพ์ว่าระวังยุงบินเข้าปาก <laughs> คุณยายเสียงหัวเราะตลกมากเลย คุณยายบอกให้คุณยายเคยอยู่คณะเชิญยิ้ม <chuckles> แยกตัวมาเป็นคณะเชิญหัวเราะ <chuckles> เขาบอกว่าหัวเราะอร่อย <chuckles> ฟ้าหัวเราะเยาะเย้ยเหวยเหวยฟ้า <chuckles> ไข้เลือดออก อ๋อๆๆๆใช่ๆเอออืมใช่ๆอาเออยายจะระวัง นี่อยู่ข้างในไม่ได้อยู่ข้างนอก เพราะกลางคืนจะมาไลฟ์ข้างใน แต่ว่ากลางวันไลฟ์ข้างนอก พยายามจะไม่ให้กัด ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วง